สวัสดีครับกลับมาพบกับผมบอมนะครับในช่อง IMAGE Head Channel นะครับก็วันนี้นะหลังจากที่พาไปรีวิวนะชมงานแบรนด์เวสโต้กับกันดั้มเบดอะไรพวกนี้มาแล้วนะครับก็จัด ออลูไมโตะมานะครับหรือว่า All Might นั่นเองนะจากเรื่อง My Hero Academia ก็เป็นอดีตฮีโร่ number one นะครับก็ซึ่งตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนมือแล้วเป็นเอเดนเวอร์แทนนะครับตัวนี้ก็เป็นงาน BWFC นะครับหรือว่าลายพวกเขาเรียกว่า SMSP แล้วกันเนี่ย Super Master Stage Price เขาเรียกย่อๆกันว่า SMSP นะ ก็มันจะมีลักษณะที่ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ขนาดที่ใหญ่แล้วก็จะมีหลายสีเนี่ยก็จะมีสีทั้งหมด4สีเป็นสี The Brush Original นะแล้วก็ The Tone แล้วก็น่าจะเป็นสีมังงะเขาเรียกว่าอะไรวะ Two Dimension
Okay.
นะครับก็เป็นสีแบบสีมังงะอะไรเงี้ยอันนี้ที่ผมได้มาก็เป็นตัวสี Original นะหรือว่าแต่วันนี้มันเขียนว่า The Anime นะ เนี่ยปกติเรื่องอื่นอะไองานเนี้ยเรื่องอื่นมันเขียนว่า อะไรนะOriginal ไม่ใช่เหรออันนี้มันเขียนว่า Anime นะครับก็เป็นสีที่ธรรมดาที่สุดแล้วแหละ นะแต่ว่าราคามันลดไงที่ให้ดูตอนนั้นใช่ไหมที่รีวิวไปก็ 1,200 กว่าๆนั่นแหละจำไม่ได้แล้วครับโอเค นะเดี๋ยวเราก็มา unbox กันเลยนะครับจริงๆเขาให้ถุงมาด้วยนะที่ร้านอะแต่ว่ามันใหญ่เกินไปใส่ไม่ได้เขาก็เลยพับถุงมาให้แทนนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามา unbox ดูข้างในกันเลยครับ นี่ครับก็จะให้ดูแบบบริเวณหน้ากล่องกันอีกทีนะครับนี่ ก็จะเขียนว่า My Hero Academia นะครับ BWFC แล้วก็อะไรเนี่ย Modeling Academy Super Master Star Prize นะครับแล้วก็ชื่อของตัวละครเดี๋ยวเอาไหม นี่แต่ว่าด้านบนมันจะเป็นตัวย่อมั้งเป็น M อะไรนะ MHA My Hero Academia นะครับ02 02 ก็คือนี่ เบอร์ 2 นี่เป็นสีThe Anime หรือว่า The Original นั่นเองนะครับที่เหลือก็จะเป็น The Brush The Tone แล้วก็ The Dimension ลืมชื่อ นะครับเป็นสีแบบเราเรียกกันติดปากว่าสีมังงะไงโดยที่2สีเนี่ยมันจะเป็นสีกล่องสีดำแล้วอันนี้เป็นกล่องสีดำดำเทานะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับค่อนข้างใหญ่มากนะตัวเนี้ย อันนี้จะเป็นล็อต DT แหละเพราะว่าผมซื้อที่สยามนะครับ นี่สติกเกอร์ก็มีแต่ว่าไม่ใช่โทเอนะเพราะว่าเรื่องบางเรื่องที่มันไม่ใช่พวกวันพีซดราก้อนบอลมันไม่ค่อยเป็นแมวนะมาโอเคเดี๋ยว unbox กันเลยนะครับ ฝั่งไหนแล้วนี่ก็จะใหญ่แบบสะใจนะแต่จริงๆอ่ะแอบอยากได้ The Brush นะครับแต่ว่ามันไม่มีของแล้วเอาไม้ตัวนี้ราคาแรงมากเลยไอตัวราคาสี The Dimension อะราคาแบบประมาณ 3,000 กว่าราคาแรงมากนะครับใครมีก็โชคดีไป นี่ มีเลข6หลักเหมือนเดิมนะครับเราจะเปิดกันเลยนะครับ อุ้ย แต่คิดว่าหลายๆช่องคงรีวิวไปแล้วแหละนะครับตัวนี้แต่ว่าอันนี้เป็นรีวิวตัวสี Original อาจจะไม่ค่อยมีคนรีวิวเท่าไหร่ส่วนมากจะเป็นมังงะกับ The Brush ใช่ไหม อย่างยาวอ่ะอันนี้ก็ยังเป็นแบบกระดาษลังห่อเพื่อกันแรงกระแทกอยู่นะครับ หมดละ โหใหญ่จริง นี่นะครับหนักด้วยนะหนักด้วยเอาละมีทั้งหมดกันกี่อันก็จะมี1 2 3 4ทั้งหมด4ชิ้นส่วนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยว่า ประกอบแล้วเป็นไงบ้าง มา ก็เอาออกมาแล้วครับมีทั้งหมด4ชิ้นส่วนเองไม่ได้เยอะเลย ตัวนี้ตรงส่วนหัวมีบับเบิ้ลห่อมาให้ด้วยนะครับกันอีก1ชั้นนะฮะ ปึ๊บออกมา นี่เป็นไง หล่อปะ แบบเสยนะเสยผมเลยครับ ชูกำปั้นนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพนะครับเอาไหมแต่ว่าเขี้ยวตรงข้างหน้ายังอยู่ตรงนี้ นี่เดี๋ยวต่อกันเลยแล้วกันเอาออกดีๆนะเพราะว่ามันน่าจะเป็นชิ้นส่วนที่เปราะค่อนข้างเปราะบางนะครับเป็นผมคู่หน้าทั้ง2เส้นนะแต่ในใจก็อยากได้เดบัตแหละนะแต่มันไม่มีเนาะแบบสีมันสวยกว่ากันเยอะอันนี้มันไม่ได้ไล่สีอะมันเป็นสีแบบ เรียกว่าธรรมดาตรงนี้มันจะมีรูอยู่ข้างหน้าเห็นไหม ตรงลูกผมอะปีนผมข้างหน้า ใส่เข้าไปเดี๋ยวมองไม่เห็น เป็นแบบนี้นะครับเวลาใส่ แล้วก็อย่างนี้ชึบ แน่นๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะฮะเป็นไงหน้าตาเหมือนอยู่นะสวยเลยแหละ นะครับแล้วก็ด้านหลังนี่กล้ามเนื้อเป็นไง สวยถ้าเดอะบัตมันจะแบบไล่ดำๆตรงพวกขอบตรงริ้วตรงอะไรพวกนี้ของกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็มีรอยยับให้ดูเหมือนว่าเป็นชุดหนังอะไรแบบนี้นะ texture นะของลายเสื้ออะไรพวกนี้เนี่ยข้อมือเห็นปะเป็น texture หมดเลยนะไม่ใช่ว่าเป็นแบบเรียบๆอะเป็น texture หมดเลยแล้วก็นี่นะครับ ครึ่งตัวล่างข้างหลังจะมีนี่นะปั๊ม ใช้หน้าปะ เป็นก็ทุกอย่างนะครับเป็นแบบทุกอย่างก็นั่นแหละล็อต ผลิตจากจีนหมดแต่ว่าก็แบ่งล็อตผลิตแบ่งล็อตการจำหน่ายนั่นเองนะลองยืนสิยืนอยู่นะ เดี๋ยวเราลองประกอบกัน เนี่ยพอเราประกอบปุ๊บโหดูดิ ตัวใหญ่มากสวยเลยแบบชอบเลยครับชอบมากมาดู รายละเอียดของตัวหัวเข็มขัดแล้วก็ท่อนล่างบ้างนี่หัวเข็มขัด เป็นเหมือนพวกมาสไซเดอร์เลยนะฮะ มาดูตรงพวก texture ของท่อนล่างก็จะเหมือนลักษณะจะเหมือนของท่อนบนนั่นแหละครับคล้ายๆกัน นะครับแต่ว่าการปั้นกล้ามเนื้อเนี่ยดูดิผมชอบตรงสีขาวมากเลย เนี่ยพอเหมือนโดนแสงสาดเข้ามาแล้วมันจะเป็นแบบ พอมันมีร่องมีอะไรเยอะตามร่างกายพอมันเป็นแบบพวกร่องกล้ามเนื้อพอมันสาดแสงมามันจะมีเงาเกิดขึ้นเนี่ยมันจะสวยแล้วตุดแน่นมากเลยนะ <laughs> ดูดินี่ดูดิโหนี่นักวิ่งมันเนี่ย กล้ามใหญ่มาก2ลูกเลยนะนี่คิดจะเห็นเหมือนพวกนี้ขากบอะกินขากบเลยกบทอดนะครับรองเท้าว่าเบอร์ใหญ่มาก วินเลี่ยนโดนลงไปก็ เต็มเต็มโอ้ยได้มันตำหนิมานิดนึง ดูดิเป็น2จุดสีแดงเนี่ย เห็นไหม ในกล้องเห็นไหมมันโดนงูกัดมาเลยเป็นตำหนิมา เซ็งเลยนิดนึงช่างมันไม่เป็นไรเพราะมันอยู่ข้างหลัง นะครับ แล้วก็ดูข้างใต้หน่อยสิ เป็นรองเท้าแบบพื้นแบบนี้ ไม่มีดอกยางนะลื่นน่าดูเลยนะเนี่ย ครับ ก็ ประมาณนี้แล้วก็จะมีฐานล็อกข้อเท้ามาให้เป็นสีเหลืองตรงนี้ ข้างไหนเอ่ย น่าจะเป็นข้าง นี้หรือเปล่าอ๋อเป็นดูจากลายแล้วอะ น่าจะบล็อกด้านในอย่างนี้ไหม เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ประมาณ น่าจะใช่นะคิดว่าน่าจะใช่ มันจะเป็นแบบนี้ นี่เข้าพอดี นะครับเป็นบล็อกด้านข้าง ก็จะนิ่งขึ้น เนี่ยก็จะนิ่งขึ้นเห็นไหม โอเคต่อไปก็น่าจะเป็นเรื่องของขนาดแล้วกันนะครับส่วนสูงน้ำหนักอะไรแบบนี้ มาเดี๋ยวจะวัดส่วนสูงให้นะครับขอดูด้านหลังก่อนถ้าถึงปลายหมัดเนี่ยก็ประมาณ38เซนติเมตรเลย นี่ นะประมาณ38เซนติเมตรถึงปลายหมัดก็เกือบ40เซนนะ เยอะมากถ้าเอาแค่ส่วนหัวมันก็อยู่แค่ประมาณ ฟุตนิดๆนะครับก็ประมาณ32เซนถ้าเอาวัดแค่ตรงนี้นะไม่ได้วัดแบบปลายผมอ่ะก็ถือว่าส่วนสูงค่อนข้างโอเคเลยสูงมาก ความกว้างวัดคร่าวๆนะความกว้างอยู่ที่ประมาณ 12-13 เซนประมาณนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆหาตู้นะ 12-13 เซนนะกว้าง 12 ประมาณ 13 แล้วกันตีไป13 เซน นะครับสูงอยู่ที่ประมาณตีไป40แล้วกันประมาณนี้มันอยู่ที่38นะครับ โอเคต่อไปนะครับ ก็เป็นผิดเกือบกดผิด <laughs> เป็นน้ำหนักของ All Might นะครับงาน SMSP ตัวนี้ น้ำหนักจะเท่าไร อะไรครับ มองไม่เห็นอะ 1,043 กรัมก็คือ1โล นั่นเอง1โล43 กรัม แล้วก็ประมาณนี้ถือว่า มันหนักนะมันถือว่าเป็นโมเดลที่หนักแล้วก็ตัวใหญ่อยู่ใช้ได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆให้ดูกันนะครับ ก็สรุปนะครับงานตัวนี้นะฮะ SMSP ของ All Might ผมว่าก็เป็นงานที่น่าเก็บลายนี้น่าเก็บมากๆนะครับน่าเก็บทุกสีเลยแต่ผมที่ชอบก็คือ The Bus นะครับไอ Anime ผมว่ามันดำไปหน่อยลายไอสีแบบไอ Dimension อะสีมันออกแบบดำแบบดำเยอะไปหน่อยผมไม่ค่อยชอบแต่ไม่รู้ทำไมราคาแรงๆนะคนไทยไปอะไรไม่รู้ชอบกล่องดำกันกล่องที่มันแปลกแปลกประหลาดไปก็จะเลยแบบดูแพงดูอะไรนะแต่สำหรับผม ยังไงพวกงานพวกนี้ The Bus ค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้ก็คิดว่าให้9เต็ม10ไปเลยนะครับทั้ง เรื่องของขนาดแล้วก็รายละเอียดนะครับอะไรพวกนี้ให้คะแนนเต็มเลย9ไปเลย9ไปเลยเพราะว่าสวยมากนะแต่ถ้าเป็น The Bus นี่ให้10เลยนะ อ๋ออาจจะมีที่ให้ขาดไปคะแนนหนึ่งเพราะว่ามีตำหนิมาด้วย <laughs> เป็นตำหนิโรงงานนะครับสำหรับใครที่ชอบเรื่อง My Hero Academia ตัวนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากแล้วก็น่าเก็บเลยแหละสวยมากๆนะครับแล้วขนาดที่มันใหญ่นะ ใครที่ชอบขนาดสเกลที่ใหญ่ๆเนี่ยตัวนี้แนะนำเลยนะครับโอเคยังไงวันนี้ก็ต้องฝากติดตามช่อง Image Head Channel ด้วยนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็มีเพจใน Facebook ชื่อว่า Image Head TH นะเผื่ออยาก คุยรายละเอียดเกี่ยวกับโมเดลของเล่นอะไรพวกนี้ให้ข้อมูลกันได้ก็ติดตามในเพจได้นะครับส่วนใครที่อยากจะซื้อของเล่นนะครับผมมีเพจ Image Head Store ใน Facebook เหมือนกันนะครับก็เป็นเพจที่เวลาเราเอาของเล่นมารีวิวอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยต่อนะครับเพราะว่ามันเริ่มเยอะแล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยแล้วก็ปล่อยราคาแบบมือ2นะครับเป็นกันเองก็ไปดูได้ในเพจ Image Head Store Image Head Store นะครับโอเคยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ Pass Unstar สวัสดีครับ